วันนี้ผมจะมาสอนดู เหรียญเจ้าสัว2นะครับ เบสิกการดูเหรียญ แบบง่ายๆก่อนนะครับ จะมาสอนดูแบบง่ายๆก่อน อย่างแรกเลยนะครับ เอาเหรียญขึ้นมาครับ นะครับ ดูด้านข้างเหรียญก่อนครับอย่างแรก ดูขอบเหรียญแบบนี้ครับ ต้องมีรอยตะเข็บแบบนี้ครับ ทั้งสองด้านเลยต้องมีทั้งสองด้านเลยนะครับ รอยตะเข็บเนี่ยมันเกิดจากบล็อกสองบล็อกมาประกบกันนะครับ เวลาหล่อ เวลาก็เทลงไปนะครับ มันจะต้องมีตะเข็บขึ้นมาอย่างนี้ทุกเหรียญต้องมีทุกเนื้อต้องมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรเนื้อเงิน ทองแดงนวะทองคำต้องมีหมดนะครับ ต้องมีหมดต้องมีหมด เหมือนกันทั้งหมด นะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นรอยตะไบใช่ไหมครับเนี่ยรอยตะไบก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ เกิดจากการที่ว่าเหรียญนี้มันหล่อพอหล่อมามันจะมีช่อนะครับ เขาก็ต้องตัดพอตัดแล้วต้องแต่งเนี่ยธรรมชาติอย่างนี้ครับ ดู มีขอบแบบนี้สันนิษฐานก่อนเลยว่าแท้โอกาสแท้สูงมากครับ โอกาสแท้สูงมาก ใครมีแบบนี้ส่งมาขายผมได้นะครับ ทองแดงเช่า หลักหมื่นนะครับ ทองแดงเช่าหลักหมื่น นวะนี่ผมเช่าหลายๆหมื่นนะครับ หลายๆหมื่น ส่วนน้ำเงินนี่เช่าหลายๆหมื่นถึงแสนเลยนะครับ สวยๆ ส่งมาขายได้ครับ ทองคำนี่ผมเช่าหลายๆแสน หลายๆแสน ย้ำว่าหลายๆแสนเลยถึงล้านบาทเลยนะครับ ทองคำ ใครมีลองดูครับว่าด้านข้างเป็นแบบนี้ไหม ถ้าเป็นแบบนี้โอกาสแท้สูงครับ ส่งมาขายกันได้นะครับ ยินดีรับเช่านะครับ ยินดีรับเช่า โอเคครับ ขอบคุณครับ